สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ค่ะ ทุกๆคนนะคะ วันนี้ไปฟังช่างตั้มมาดุเดือดอีกแล้วนะคะ FC กรรมค่ะ คำสาบานอันนี้น่าจะเป็นจริงนะคะ FC ในสิ่งที่เราจะพูดถึงเรื่องคดีป่าไม้เนาะ คดีป่าไม้ก็ได้ลงมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าเท่าไหร่ทุกคนคงทราบดีใช่ไหมคะ ไปดูช่องคุณใหม่ชาละวันนะคะ แล้วก็บอสนาทีเอามาเล่าให้ฟังนะคะ เล่านิทานบอสนาทีนี่จะเล่าเป็นนิทานนะคะ FC แต่ไม่ได้เล่าถึงใครนะ แต่ว่าช่องใหม่ชาละวันเขาเขียนบอกเรียบร้อยนะคะ แล้วก็อีกคนที่เอาออกมาพูดจริงๆก็คือนะ อียานยันเข่านะคะยานยันเข่าก็เอามาเล่าให้ฟังด้วยนะคะ ก็จะพูดให้ฟังนะคะ ว่ากรรมเนี่ยมันมีจริง นะกรรมมันมีจริงยังไง เมื่อเช้าฟังช่างตั้มไลฟ์สดใช่ไหม พูดถึงกรณีที่ว่าเฮ้ย เกิดอะไรขึ้นในหมู่บ้านกกอกอีกแล้ว ในหมู่บ้านกกอกเดือดอีกแล้วนะคะ FC เกี่ยวกับเรื่องป่าแหว่ง นะคะเขาโดนคดีเรื่องป่าแหว่งด้วยนะคะ แต่ว่าตอนที่บอสนาทีเนี่ยนะคะเขาดำเนินเรื่องแค่เฉพาะรายบุคคลเท่านั้นนะคะเขาไม่ได้ไปดำเนินเรื่องใครเลย แม้แต่ชาวบ้านแกไม่เคยลากชาวบ้านเข้ามาเกี่ยวข้องในคดีนี้ด้วยซ้ำ นะคะ แต่ทีนี้ แต่คนบางคนนะคะ ไปลากชาวบ้านคือตัวเองผิดคนเดียวไม่พอ ต้องลากชาวบ้านมาลงหลุมด้วยนะคะ ชาวบ้านก็เกิดความไม่พอใจตรงนี้ด้วย ก็ออกมาประท้วงสิคะ ตามหาตามล่าตัวคนบางคนนะคะ ในคดีนี้นะคะ ตามล่าคนบางคนที่ไปร้องเรียน ให้คนบางคนไปร้องเรียนป่าแหว่ง ซึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ บอสนาทีนะคะ FC บอสนาทีเขาทำเฉพาะแค่บุคคลเท่านั้น เขาไม่เคยลากชาวบ้านมาเดือดร้อนด้วย อันนี้เราพูดในกรณีความเป็นจริงนะคะ ถูกไหมคะ แต่ทีเนี้ย ผลสุดท้ายเป็นยังไงคะ เขาต้องติด อยู่ในกรงขังด้วยนะคะ FC เขาถูกประกันตัวออกมาเรียบร้อยแล้ว แล้วคดีเขาก็หนักมากด้วย ซึ่ง เขาไม่ได้เกี่ยว นะคะ เขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับ เรื่องพวกนี้เลย แต่เขาจะต้องมารับผิดด้วย เพราะว่ากูเจ็บคนเดียวไม่ได้นะคะ กูเจ็บคนเดียวไม่ได้ ก็คือชาวบ้านต้องเจ็บด้วย ผลสุดท้ายเป็นยังไงนะคะ FC ผลสุดท้ายชาวบ้านนะคะทนไม่ไหว ตามล่านะคะ ตามล่าตัวคนนี้ให้ได้ทำไมถึงทำกับเขาแบบนี้ทำไมต้อง ลากพวกเราไปเกี่ยวข้องด้วย ชาวบ้านบางคนเขาก็ไม่ได้มีเงินมีทองนะ FC ถูกไหมคะ แต่ผลสุดท้ายเนี่ย คนนี้เขาโดนคนเดียวไม่พอไง ก็ต้องลากชาวบ้านไปติดคุกด้วยอย่างเงี้ย อันนี้ถูกไหมคะ เขาก็รับไม่ได้ เขาก็ต้องมาเคลียร์ เขาก็ต้อง คือเขารู้ความจริงหมดแล้วว่าอะไรคืออะไร ใครชั่ว ใครเลว ใครร้าย อันนี้เขารู้หมดแล้ว ถูกไหมคะ นั่นแหละค่ะ FC คือกรรมอยู่ยากค่ะอยู่ยากค่ะคนคนนี้อยู่ยากแน่นอนกกอกนะคะเพราะว่าทุกคนเมื่อคืนนะยายกระตู้นะคะออกมา เล่นยับเยินไปหมดเลยนะคะแกก็คงไม่พอใจนั่นแหละคือสิ่งที่เขาเคยอยู่เคียงข้างมาตลอดหรืออะไรอย่างเงี้ยทำไมถึง มาทำร้ายเขาขนาดนี้ทำไมต้องลากชาวบ้านออกไปด้วยในเมื่อชาวบ้านไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยทำไมต้องลากเขาไปด้วยจริงๆแล้วเนี่ยเขาต้องการเล่นงานยายตู้นะคะยายตู้เซฟนะคะแต่จริงๆยายตู้เซฟมันไม่เกี่ยวเพราะมันไม่ใช่ของเขาแต่มันไปเป็นของชาวบ้านอีกคนนึงนะคะซึ่งเขาก็ไม่ได้มีเงินมีทอง การที่จะไปประกันตัวเนี่ยเขาก็ต้องหาเงินแล้วฮะ FC เขาก็ต้องหาเงินมาแล้วเขาจะเอาเงินตรงไหนในเมื่อชาวบ้านตาดำๆอ่ะเขาหาเช้ากินค่ำเขาไม่ได้มีรายได้เป็นกอบเป็นกำเหมือนคนที่เรียนจบด็อกเตอร์เอ่ยหรือว่าวิศวกรรมหรือว่าอะไรต่างๆนานาเขาไม่ได้มีความรู้ขนาดนั้นแต่ทีเนี้ยจริงๆอ่ะคนเราทำอะไรไม่จำเป็นที่จะต้องลากคนอื่นที่เขาไม่ได้เกี่ยวข้องเนี่ยเอาไปทำกระทำอย่างนี้ด้วยมันผิดนะหนูว่านะดูดินายช่างอ่ะเคยลากใครไหมนายช่างไม่เคยลากใครนะรับความผิดแค่คนเดียวเขาไม่เคยลากชาวบ้านไปเกี่ยวข้องตรงนี้ด้วยซ้ำไปดูดีๆนะคะ FC เห็นไหมคะ ความแตกต่างเนี่ย มันแตกต่างกันมากๆเลยนะสำหรับการกระทำแต่ละบุคคลน่ะ ถูกไหม แต่อันนี้เขาเจ็บใจไงชาวบ้านก็คือเมื่อคืนเนี้ยไปฟังช่างตั้มมานะคะ ชาวบ้านเมื่อคืนก็คือว่าเดือดมากเดือดจัดพยายามที่จะตามหาตัวบุคคลคนนี้ให้ได้แต่บังเอิญบุคคลคนนี้ก็อาจจะไปมีความสุขไปฉลองอ่ะดิ้งกิ้งดิ้งกิ้งอ่ะเชิบเชิบเชิบอะไรประมาณเนี้ย คือมีความสุข แต่ถามว่า <laughs> มีความสุขอะไรก่อนนะคะคนที่ถูกลงโดนลงเนี่ยมีความสุขได้เหรอถึงจะลงน้อยลงมาก มันก็คือลงอ่ะ FC ถูกไหมคะแต่ทีนี้เขาก็ตามหาตามล่าตัวอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยเขาอยากรู้อยากถามนะว่าชาวบ้านอาจจะอยากถามว่าเฮ้ยทำไมถึงทำอย่างนี้นะเขารู้ความจริงแล้วไงซึ่งรับไม่ได้รู้ความจริง คือรับไม่ได้นี่อยู่ยากนะถ้าเกิดว่าชาวบ้านลุมประท้วงขึ้นมาเนี่ยอยู่ไม่ได้เลยนะในหมู่บ้านนี้บอกเลยเพราะคุณอยู่ในหมู่บ้านนี้ ถูกไหมคุณอยู่ในหมู่บ้านนี้แต่คุณเอาคนข้างนอกไปกระทำเขา เขาต้องติดคุก ถูกไหม เห็นไหมคะ FC เขาเลยยอมไม่ได้ เขายอมไม่ได้ปุ๊บมันอัดอั้นในหัวใจพอเขารู้ว่าใครทำกับเขาปุ๊บเนี่ย เขาก็เลย อยากจะมาล้างคอถามหน่อยว่ามึงทำอย่างนี้กูทำไมอะไรประมาณเนี้ย เป็นไงล่ะ จะบอกให้เลยนะว่ากรรมอ่ะมันมีจริงไม่ต้องรอชาติหน้าเลยชาตินี้ทำอะไรก็คือมันจะมีกรรมไปเรื่อยๆกรรมไปเรื่อยๆกรรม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  ไม่ว่าจะน้อยหรือจะมากก็คือกรรม ทำอะไรไว้กับคนอื่น กรรมนั้นก็คือ ตามแน่นอนค่ะ FC นะคะ อยู่ยากค่ะ สมมุติเดินไปคนเดียวโดนบ้องทำไงอ่ะ โดนบ้องทำไงล่ะปึ๊กทีเดียวอ่ะ กระโดดถีบ ซอกคอเงี้ย ตายคาที่เลยนะ บอกไว้ก่อน คนเราเนี่ย ถ้ามันถึงขีดสุดๆขึ้นมา มันก็รับไม่ได้นะ จริงๆนะคะ FC ชาวบ้านเดือดกันมากนะคะ เมื่อคืนนี้นะคะ ไปฟังช่างตั้มมาแบบโอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอ เราก็ไม่รู้นะ จริงๆเรื่องนี้เราไม่รู้เราเห็นว่าบอสนาทีเนี่ยเขาดำเนินการเนี่ยนะเขาดำเนินเรื่องแค่คนบางคนเท่านั้น คือแกไม่เคยลากชาวบ้านมาเกี่ยวข้องด้วยซ้ำจริงๆ แล้วก็ลุงช่างก็เหมือนกัน ที่เขาโดนน่ะเขาก็ไม่เคยลากชาวบ้านมาเกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะโดนเกี่ยวกับเรื่องตอม่อไม่ว่าจะโดนเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็แล้วแต่ แกไม่เคยลากชาวบ้านมาให้เดือดร้อนกับแก แกโดนหลายเรื่องทั้งหลังคาเอ่ยทั้งหลังคายื่น ทั้งป่าไม้เอ่ยทั้ง อะไรนะตอม่อเอ่ยหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาโดนกระทำย่ำยีมา เขาไม่เคยลาก แต่เขายอม มีประเด็นมีปัญหาอะไร เขาก็ไปเคลียร์ ไปทีละจุดละจุดละจุด ซึ่งลุงช่างไม่เคยลากชาวบ้านเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยซ้ำ อันนี้เป็นสิ่งที่ดี นะคะ เป็นสิ่งที่ดี แต่ทุกคนชาวบ้านตอนนี้เขารู้แล้วว่า ลุงช่างเป็นอะไรเป็นยังไง นะคะ เห็นไหมคะ FC มันแตกต่างกันนะคะคนเราเนี่ย จิตใจมันแตกต่างกัน นะคะ มันไม่เหมือนกัน บางคนมันจิตใจชั่วร้ายมาตั้งแต่เกิดก็มี บางคนจิตใจแฝงด้วยความร้ายกาจก็มีนะคะ FC เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอยู่ยากค่ะ บอกเลยว่าอยู่ยาก